สวัสดีค่ะ Topsibian แม้สิ่งก่อสร้างโบราณจะมีมากมายทั่วโลก แต่เราก็สงสัยไม่ได้ว่าทำไมบางอย่างถึงได้มีรูปร่างหน้าตาประหลาดและน่ากลัวซะจริงๆ เช่นเดียวกับสิ่งก่อสร้างทั้งสิบแห่งดังต่อไปนี้ที่นอกจากจะแปลกแล้วยังเต็มไปด้วยปริศนามากมาย ถ้าอยากรู้คำตอบแล้วก็ตามเรามาเลย รูปปั้นโฮโมอังกัส หากวันหนึ่งคุณเดินผ่านแถวแถวริมน้ำและไปเจอสัตว์ประหลาดคล้ายคนกำลังทำท่าแปลกๆอยู่แล้วก็อย่าเพิ่งรีบโกยแนบไปหาหมอผีมาปราบล่ะ เพราะนี่มันคือผลงานศิลปะของโซเฟียเฟสติเกียโกโม โดยมีชื่อคอลเลกชันเก๋ๆว่าโฮโมอังกัส มีความไม่เหมือนใคร ตรงที่ถูกสร้างขึ้นมาจากดินโคลนและสาหร่ายร้อยเปอร์เซ็นต์หลังจากนำไปจัดแสดงในอ่างเก็บน้ำซีนีที่อ่าวมอบิยองในฝรั่งเศสแค่ไม่กี่เดือน แทนที่คนจะกลัวกลายเป็นที่นิยมชื่นชอบไปซะงั้น และยังเรียกร้องให้นำกลับมาจัดแสดงอีก ในเมื่อแฟนๆขอมาขนาดนี้ ศิลปินสาวจึงจัดชุดใหญ่ สร้างสัตว์ประหลาดในอิริยาบถต่างๆให้อีกหลายตัว และยังคงแอบงงหน่อยๆว่า อะไรถึงทำให้มิตรรักแฟนเพลงติดงอมแงมขนาดนี้ หรือว่ามันมีพลังบางอย่างซ่อนอยู่นะ ซึ่งเราก็ได้แต่แอบหวังว่ามันจะอยู่นิ่งๆตลอดไป เพราะถ้ามันเคลื่อนไหวได้ขึ้นมาเมื่อไร ตัวใครตัวเผือกก็แล้วกันนะ The Gargoyle of Regent บางครั้งก็อดแปลกใจไม่ได้ว่าทำไมตึกเก่าในยุโรปต้องมีสัตว์ประหลาดหน้าตาน่ากลัว อย่างกากอยประดับอยู่ตามมุมหลังคาตลอด มองทีไรเป็นขนลุกทุกทีสินะแถมมีหลายเวอร์ชันให้เลือกสรร เช่นสิงโต คิเมราเป็นต้น จ้องลงมาข้างล่างเหมือนกำลังมองพวกเราอยู่ตลอด อย่างกับว่าถ้าทำอะไรผิดเมื่อไร เตรียมโดนเล่นงานเมื่อนั้น แต่เรื่องนี้อาจเป็นจริงก็ได้ เพราะชาวบ้านสมัยก่อนเชื่อว่ามันจะกลับมามีชีวิตในยามค่ำคืน และจะสยายปีกกว้างออกบิน เพื่อขับไล่ปีศาจร้าย คอยดูแลเมืองให้ปลอดภัย ดังนั้นจึงมีรูปสลักผู้พิทักษ์หน้าตาน่ากลัว แต่ใจดีอยู่ตามโบสถ์และอาคารบ้านเรือนเต็มไปหมด แม้ว่าหลังๆจะถูกออกแบบให้กลายเป็นที่ระบายน้ำเวลาฝนตกหนัก รับน้ำจากรางน้ำและปล่อยออกทางปากหรือมือ แต่ก็ยังถือว่าได้ช่วยดูแลเมืองเหมือนเดิม แค่เปลี่ยนวิธีจากเดิมนิดหน่อยเท่านั้นเอง รูปปั้นเซนต์เวนเซสลาสขี่ม้าห้อยกับหัว กรุงปรากนอกจากจะเต็มไปด้วยความสวยงามคลาสสิกแล้ว ยังมีอะไรให้เซอร์ไพรส์ซ่อนเอาไว้ด้วย อย่างเช่นรูปปั้นเซนต์เวนเซสลาสนั่งบนม้าห้อยกับหัวชิ้นนี้ ที่ไม่รู้ว่าเหตุใดศิลปินชื่อดังอย่างเดวิดเซอร์นีถึงได้สร้างสรรค์ผลงานที่เปี่ยมไปด้วยพละกำลัง และเหนือความคาดหมายขึ้นมา ถ้าว่ากันตามจริงแล้ว หากเป็นยอดกษัตริย์ หรืออัศวินในตำนานทั้งทีก็ต้องแอคท่าเท่ๆกันหน่อยสิ เอ๊ะ หรือว่าเขามีความในอะไรแอบแฝงไว้หรือเปล่านะคำตอบนี้ต่อให้มียานทิพย์มาเอง ยังไงก็ไม่มีใครรู้ นอกจากนี้ทำไมเดวิดต้องให้คนที่นั่งบนม้าเป็นเซนต์เวเซลัสกษัตริย์แห่งเช็กด้วย บางทีความจริงอาจจะไม่มีเหตุผลอะไรเลย แต่อยากสร้างสรรค์ผลงานสุดซ่าบ้าระห่ำให้โลกจำเฉยๆก็ได้ แต่ที่แน่ๆมันถูกพูดถึงอย่างมาก ถึงขนาดทำให้คนจากทั่วโลก มุ่งหน้าไปยังจัตุรัสเวนเซลัสเพื่อชมงานชิ้นนี้มากมายเลยล่ะ อนุสรณ์รำลึกแม็กกี้วอลขึ้นชื่อว่าอนุสรณ์รำลึกเราคงนึกถึงสิ่งก่อสร้างที่ดูมั่นคงไม่พังง่ายๆใช่ไหมคะแต่ที่นี่กลับใช้ก้อนหินมาเรียงกันจนสูงกว่า หก เมตร ประดับด้วยไม้กางเขนด้านบน พร้อมกับข้อความสีขาวเขียนด้วยลายมือ ซึ่งทั้งหมดนี้ไม่ได้ทำขึ้นเพื่อความสนุกหรอกนะ พวกเขาสร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงการจากไปของแม็กกี้วอลหญิงสาวผู้ถูกตัดสินโทษประหาร ตรงนี้ราวๆปี หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด ด้วยข้อกล่าวหาว่าเป็นแม่มด ซึ่งในสมัยนั้นการล่าแม่มดเป็นเรื่องปกติมากสำหรับชาวสกอตแลนด์ แต่ไม่มีใครเข้าใจว่าทำไมต้องมีการสร้างอนุสรณ์รำลึกขึ้นมา หลังจากเหตุการณ์นั้นเกือบเกือบสองร้อยปีถัดมาด้วย และเรื่องมาโป๊แตกอีกอย่างหนึ่ง ตรงที่ในบันทึกต่างๆ ไม่เคยมีชื่อหญิงสาวนางนี้อยู่เลย แต่เป็นชื่อของป่าตรงนั้นแทน เอ้า งงกันละสิทีนี้ หรือว่าบางทีมันอาจถูกสร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงหญิงสาวทุกคนที่ถูกกล่าวหาก็ได้นะ ป่าหินเอ็กซ์เทนสไตน์แค่เห็นก็รู้สึกถึงความลึกลับกันแล้วใช่ไหมล่ะ ถูกแล้วค่ะ เพราะป่าหินแห่งเยอรมันนี้มีอายุนานกว่า หนึ่งหมื่น ปี โดยมีเรื่องเล่าว่าคนที่เข้าไปที่นั่นจะสัมผัสได้ถึงพลังงานลึกลับบางอย่างที่พิสูจน์ไม่ได้ด้วยนะ อาจเป็นเพราะว่ามีร่องรอยของมนุษย์ที่เข้ามาที่นี่ แต่ไม่มีใครทราบว่าเข้ามาทำอะไร บางทีใช้เป็นที่พักอาศัย ป้อมปราการ ห้องขัง สถานที่ประกอบพิธีบูชายัญ หรือไม่ก็เป็นทุกอย่างที่ว่ามาเลยนอกจากปริศนาที่ยังคาใจทุกคนแล้ว ความอลังการงานสร้างของตัวสถานที่นี้เอง ก็ทำให้รู้สึกตัวเล็กจิ๋วมากแล้ว เพราะหินเหล่านี้สูงกว่า สี่สิบเจ็ด เมตร แถมยังตั้งตระหง่านเรียงกันสี่ก้อน เหมือนหอคอยทมิฬ รวมทั้งมีรอยสลักที่ด้านหน้าของหิน โพรงที่ถูกเจาะ หรือแม้แต่บันไดหินที่ถูกสลักขึ้นมานั่นอีก ซึ่งดูยังไงก็ไม่น่าใช่ฝีมือของธรรมชาติแน่ๆ แต่ต่อให้เดาถูกยังไง เรื่องของสิ่งลี้ลับที่ใครๆพบเจอ ก็ยังคงเป็นสิ่งที่ต้องพิสูจน์กันอยู่ดี พีระมิดเตโอติอัวกัน พีระมิดไม่ได้มีอยู่แค่ที่อียิปต์เท่านั้น ที่ประเทศเม็กซิโกก็มีเช่นกันค่ะ โดยมีพิกัดอยู่ที่เตโอติอัวกัน ดังนั้นจึงได้ชื่อเดียวกับเมือง ถือเป็นอารยธรรมสมบัติของชาวเมโสอเมริกันที่เวอร์วังอลังการมาก เพราะกินพื้นที่กว้างประมาณ ยี่สิบ ตารางกิโลเมตร และนับเป็นสิ่งปลูกสร้างขนาดใหญ่ที่สุดในซีกโลกนี้ ช่วง หนึ่งร้อย ปีก่อนคริสตกาลอีกด้วย แต่ดันไม่รู้ว่าใครเป็นคนสร้างที่แท้จริง และมีจุดประสงค์อะไรกันแน่ นักวิชาการคาดว่าอาจเป็นชนเผ่าทางตะวันออกมาสร้างเอาไว้ ส่วนที่ต้องมีขนาดใหญ่โตก็เพื่อรองรับประชากรประมาณเกือบแสน ภายในประกอบไปด้วย ร้านค้า วิหาร ที่พักของชนชั้นสูง และนักบวชอัดแน่นเต็มไปหมด ซึ่งดูแล้วสังคมที่นี่น่าจะดีใช่ไหมคะ แต่เปล่าเลย เพราะมีหลักฐานว่าอยู่กันได้ไม่กี่ร้อยปี ก็ล่มสลายและปล่อยทิ้งร้างกันซะแล้ว ส่วนเหตุผลที่ทิ้งกันไว้กลางทางนั้นยังไม่แน่ชัด และยังคงเป็นปริศนาลึกลับให้ขบคิดกันต่อไป ซีเฮนจ์นอกจากสโตนเฮนจ์แล้วรู้ไหมคะว่าโลกเรายังมีซีเฮนจ์อีกอย่างหนึ่งด้วย ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นญาติกันหรือเปล่า เพราะมีลักษณะคล้ายกันและเต็มไปด้วยปริศนาคือคือกันซะด้วยนะสิ แต่เจ้านี่ต่างกันตรงที่มันเป็นท่อนซุงและยังไปตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่ในบ่อเกลือริมหาดนอร์ทโนโฟกโฮมด้วย นี่ถ้าไม่บอกกันก่อน นึกว่าเป็นสถาปัตยกรรมโบราณเลื่องชื่อเลยนะเนี่ย ส่วนที่มาที่ไปของมันไม่มีใครทราบแน่ชัด เพียงแค่สันนิษฐานกันไปว่าอาจมีความเก่าแก่กว่า สี่พัน ปีที่อยู่ตรงนั้นมานานแล้ว แต่ก็มีคนบางกลุ่มคิดว่าน่าจะเกิดจากฝีมือชาวบ้านที่ต้องการสร้างสถานที่ท่องเที่ยวคล้ายๆกับสโตนเฮนจ์ต่างหากล่ะ ไม่ว่าจะถกเถียงกันยังไง ท้ายที่สุดแล้วเจ้าวงกลมปริศนาเส้นผ่านศูนย์กลาง เจ็ดจุดห้า เมตรนี้ก็ได้ถูกย้ายไปโชว์ตัวในพิพิธภัณฑ์คิงลินเรียบร้อยแล้ว และเหลือไว้เพียงแค่คำถามที่ยังรอคำตอบมาจนถึงปัจจุบันนี้ รูปแกะสลักโมเสสมีเขา โดยทั่วไปศิลปินมักแกะสลักรูปมนุษย์ให้มีความเหมือนจริงมากที่สุด ยิ่งเป็นบุคคลในตำนานก็ยิ่งพิถีพิถันสุดฝีมือกันเลยใช่ไหมล่ะ แต่เราก็ไม่รู้ว่าอะไรดลใจไมเคิลแองเจโลสร้างสรรค์รูปแกะสลักโมเสสให้มีเขาเล็กๆโผล่ออกมาซะอย่างนี้ ทั้งๆที่ตัวจริงเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาเท่านั้น ก่อนที่จินตนาการจะเลยเถิดไป เรื่องนี้มันมีที่มาค่ะ ว่ากันว่าไมเคิลนี่แหละที่ตั้งใจแกะสลักให้โมเสสมีเขาขึ้นมาเอง แต่ว่ามันพิเศษตรงที่ไม่ใช่เขาสัตว์ทั่วไป มีความแตกต่างและเอกลักษณ์เฉพาะ เชื่อว่าอาจจะมีต้นแบบมาจากแสงไฟที่ส่องมาจากไฟฉาย เนื่องจากลำแสงเหล่านั้นมีลักษณะเป็นสามเหลี่ยม จนอาจทำให้เขาปิ๊งไอเดียนี้ขึ้นมา ดังนั้นเขาทั้งสองนี้ก็คงเป็นตัวแทนของแสงจากพระเจ้าที่สาดส่องอยู่บนใบหน้าของโมเสสก็ได้ หรือว่าบางทีศิลปินผู้สร้างอาจจะเคยเห็นแสงเหล่านี้กับตามาแล้ว ใครจะไปรู้ล่ะเนอะ ทิมบักตู มองไกลๆก็นึกว่าเป็นทุเรียน ที่ไหนได้ มันคือสุเหร่าทรงแปลกประหลาดในประเทศมาลี มีความแปลกกว่าชาวบ้านเขา ตรงที่ท่อนไม้ยื่นออกมาทุกทิศทาง เหมือนหนามแหลมคม สร้างขึ้นจากดินและหินเกือบทั้งหมด โดนแดด ลม ฝนมานานกว่า ห้าร้อยถึงหกร้อย ปี โดยไม่มีพังหรือทรุดตัวเลยสักนิด ส่วนเคล็ดลับความอยู่ยงคงกระพันของอาคารนี้มันคืออะไร และทำไมต้องมีหน้าตาแบบนี้ ก็ยังไม่มีใครตอบได้ รู้แค่ว่าแค่ดีไซน์ภายนอกก็ชนะเลิศมงลงไปแล้ว นอกจากนี้ในอดีตที่นี่เคยเป็นเมืองท่าของการค้าขาย และเป็นศูนย์กลางของวัฒนธรรมอิสลามในช่วงศตวรรษที่ สิบสี่ถึงสิบหก อีกด้วย ก็ไม่น่าแปลกใจนักหรอก เพราะทำเลที่ตั้งเขาดี อยู่ตรงทางเข้าทะเลทรายซาฮาราเสียขนาดนั้น ใครๆก็ต้องแวะมาพักเติมน้ำ เติมเสบียงกันก่อน และด้วยความที่เป็นเมืองโบราณอันทรงคุณค่า ทางยูเนสโกจึงลงทะเบียนให้กลายเป็นมรดกโลกที่ควรรักษาเอาไว้กันเลยเชียว เทอร์มันเทีย มองเผินๆก็เหมือนกับกองหินธรรมดาทั่วไป แต่ถ้ารู้แล้วอาจจะอึ้งไปเลย เพราะมันคือโบราณสถานยุคสำริดอันโด่งดังในสเปนที่สร้างจากหินแข็งและมีอายุกว่า หนึ่งพัน ปีก่อนคริสตกาล แต่ภายในยังคงสภาพดีอยู่ จะเห็นว่าด้านในมีทั้งลานอเนกประสงค์ โรงละคร บ้านเรือน บันไดหินทอดยาวไปยังส่วนต่างๆ รวมไปถึงคลองที่สร้างจากหินสลัก คอยลำเลียงน้ำจากภูเขาเข้ามาในเมืองด้วย ซึ่งถ้าลองคิดดีๆ ถือว่าล้ำสมัยไปหน่อยสำหรับเมืองที่เกิดขึ้นหลายพันปีก่อน หรือเป็นไปได้ว่าผู้สร้างอาจจะมีเทคนิคล้ำๆซ่อนอยู่กันแน่นะ นอกจากนี้ด้วยดีไซน์ที่แปลกและแหวกแนว จึงทำให้เป็นที่สนใจของนักโบราณคดี เมื่อคำนวณอายุจากหน้าตาของมันแล้ว คาดว่าที่นี่อาจเป็นเมืองโบราณของชาวเซลติเบเรียน ในยุคจักรวรรดิโรมันก็ได้ แม้ว่าตอนนี้เราจะยังไม่ได้คำตอบชัดเจน แต่ก็ได้แต่หวังว่าปริศนานี้จะถูกคลี่คลายในอนาคตอันใกล้นี้แหละ
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ